อ้าวพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ว้าซอยจุซอยจุ <laughs> ครับเนื้องามๆเฮ้ยอะไรย่อย
อีออย บอกอีแกนไปเอิ้นมันมันอยู่นี่
ตับตับอืม จัดตับก่อนเลยเฮา ผู้น้อยกินตับ
ว่าเก่งในมัน
แกนไปเอิ้นออยไว้เอิ้นเอาออย
อืม
เอาออยในห้องเอาออยมากินข้าวว่าซั่น
แซ่บบ่
จวดจาดฟาดบึ้มเร็วบอกพี่อ้อยมาจวดจาดฟาดบึ้มเร็ว
เออซอยในห้องไป เอออันนั้น
เจ้าอันป้าฝาดอง
อ๋อกินของกันครับมาเลยมาเลย
โอ้ยป้าฝาดองขึ้นจากสางงุบเงิงงุบเงิง มานอนอยู่หัน
นั่งอยู่บ่
ปลาปลาขอยจะปล่อยยกเอาไปปล่อยที่สองตัวตัว
อืม
ก็บอกเกิน
อืมอยากอยู่อย่างเดียวเลย
จุอาจะมาแต่ใส่อ่ะ
พอพอเข้าทาน
อืม
มันสิมาหาหมองใครผู้ใดบุกงุบเงิงงุบเงิงเขามาหา
นี่ครับคั่ว เรียวบ่ เรียวแล้ว
เป้งว่าห้วย
เอาหมอหน่อยมาคนลาบมา
มาสร้างเป็นแถวว่าซั่น
แล้วมีการค้นลาบเกิดขึ้นครับ
เออ มันกุ๊กเกิงกุ๊กเกิงเข้าไป
อืม
มันบ่หมุนปลาได้มันกุ๊กเกิงเขาอันบนเว้งนอนใส่หมด
ปลาขอยไปปล่อยเสร็จ
ฟังฝ่าเรากินก่อน
เราไปนั่งกินไปนั่งเต้ละ
อืม
นี่ครับ
กุ๊กเกิงกุ๊กเกิง
มึงครับมึงครับ ใช่ล่ะ อืม อืม
เขามาแล้วบอกเขาว่าไป
เออกูจะว่าไปประชุมเลย
เนื้อเนื้อ
เดี๋ยวกูไปสิไป กูกินเขาก็กู
ครับครับเขาเศร้าเขาเศร้า
ไปยายสาย จุจุจ้าจ้าลงเฟซลงฟาดน้ำเขานี่นะ
อ๋อมีเท่านั้นเดียว
กินบ่เข้า
เอาอยู่
แม่อ่อมไปใส่ตะ
ใส่
มันบ่พวกมาแห้งบ่
โอ้ยไปจักไปใส่ก็ยังว่าแลนเขาให้
ขี่รถไปจักรยานไปเอิ้นคอยบานนี่ก็ปิดเครื่องบานก็แวะเขาเฮียนให้แม่อีวันบานนี่เขาย่านอยู่หันอยู่เลยอยู่
มิดชีรีเลย
เออ ขี่จักรยาน ขออยู่ฟังป่ายางเขาอยู่ฟังหนทางบานนี้ออกใครออกมันบานนี้ก็แวะเขาหัน ห้องใส่ปุ๋ยก็เปิดซื้อโดนแน่มื้อนี้ชั่วโมงหนึง
ครับ ผักสดๆครับเนี่ย งาม
มามามา
อยู่ในโน้ตบุ๊กข่อยบ่มีหยังแต่พงอ้ายสายบันเทิงขึ้นเถลออยู่หั่น
อืม เอฟ ซี เอฟ ซี แท้ครับนี่ <laughs> เพราะว่ากดซับสไครต์ให้เพิ่นอันเดียวมันก็ขึ้นได้อันเดียว
โอ้ย
เอามาพ่อสิไปลวก
อ้าวชิมให้ดูหน่อยครับ
ปล่อยก่อน
ก็สิซอยเองดอก
ชิมให้ดูหน่อยครับ
เขาสิซอยเองให้เขาเฮ็ด เออ เอาไป
อ่าให้แม่บอกปอนมึงจะทำเนี่ย
บ่อยู่
เขาอยู่ตัวสาวถุงเขาแต่เขาบ่ทันได้ว่า
นี่ครับ เชฟ
มันไปซอย
อร
ซอยด่วน
ย
ไปซอยซอยลวก
จัด <laughs> ออกเบิดละ
เขาก็จัดไว้ครับว่าท่านอันนี้อยู่
เอา
ไม่
เอาโลดเอาโลดเอาได้อยู่
มันเฮ็ดได้เสียเสียว่าบ่ให้กินว่าสิบ่จัดอยู่นี่บ่
บอกก็กินไปเรื่อยนะ
กินไปเรื่อยนะ เอาโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อน
เออน่ะ
เรียกสวัสดี
<laughs> ยังก็